ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับพี่น้อง ยกไว้เลยนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุครับ
สาธุค่ะหลวงตา
หลวงตาท่านยิ้มเลยนะครับพี่น้อง อ่ายกไว้นะครับยกไว้ครับผม
น้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยค่ะอาจารย์ทำเองเลยค่ะถวายอาจารย์ค่ะ
สาธุสาธุครับ
ยกนะคะ
เดี๋ยวด้านหลังจะรับนะพี่นะด้านหลังจะรับนะครับผม
ฝากใส่รถตู้เลยครับฝากใส่รถตู้เลยนะครับ
สาธุครับสาธุครับ อ่า คุระบุรีนะครับห้าสิบสองกิโลละนอง อ่าห้าสิบสองกิโลครับหลวงตา ละนองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคือน้องคุระบุรีห้าสิบสองละนองหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโล นะครับหลวงตาท่านอ่ากลับมามองดูอ่าหลักกิโลนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุครับคุณยายครับผมสาธุครับ สาธุสาธุครับ ยกครับยกให้หมดเลยครับ ครับผมสาธุสาธุครับอ่ะวางได้เลยนะครับคุณยายครับ
ยังดู
สาธุสาธุครับอ่าตัวเล็กๆนี้อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวจะมี นมมีขนมให้ด้านหลังนะครับ อ่านมนี่ให้เด็กเลยนะพี่เด้อนี่ให้เด็กไปดื่มที่บ้านเลยนะครับหลวงตาท่านให้เด็กนมนี้คุณป้าให้เด็กเลยนะให้เด็กสองคนเลยครับแจกได้เลยนะครับ แจกเด็กได้เลยนะครับหลวงตาท่านอนุญาตนะครับพี่ อ่าสาธุสาธุครับ อ่ามุ่งหน้าเขายังอ่าคุระบุรีใช่ไหมพี่ อ่ามุ่งหน้าเขายังคุระบุรีนะครับพี่น้อง คุณยายนะครับสาธุคร
จับัน้ำไว้นะครับจับน้ำไว้นะครับสาธุครับ
บ สาธุครับผม อ่าเดี๋ยว พี่ให้คุณยายนะครับอ่าคุณยายอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวจะมีอ่านมมาให้คุณยายนะครับผมอ่านี่มาแล้ว
ครับคุณยาย
อ่านะครับ
อันนี้ให้นะคะ
อ่า ให้คุณให้คุณยายนะครับสาธุครับสาธุครับอ่าเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะครับผม
เป็นไร
อ่าสาธุครับ
ไม่เป็นไร
สาธุสาธุครับ
ยกครับยกน้ำเลยครับ
คุณยายยกไว้เลยนะครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ
นี่เอามาถวาย
อ่ะ
ถวายน้ำด้วยค่ะ
อ่ะรับเลยครับสาธุครับผม
ถวายน้ำด้วยค่ะ
น้ำเดี๋ยวด้านหลังจะมารับนะครับผม
ยกครับยกครับ
ยกทั้งหมดเลยนะพี่นะสาธุครับสาธุครับอ่ะยกให้หมดเลยนะครับ สาธุสาธุครับ ตัวเล็กๆนี่อย่าเพิ่งกลับนะพี่นะเดี๋ยวจะมีนมด้านหลังนะมาให้เด็กด้วยนะครับ อ่าอย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับ
น้ำเนี่ย
น้ำเดี๋ยวจะมีรถอาสาด้านหลังมารับนะครับ อ่าสาธุสาธุครับ อ่าอย่าเพิ่งไปนะพี่นะอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวมีนมมาให้เด็กนะครับ อ่าสาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ เอ้า เรายกรถให้
อ่าสาธุครับสาธุครับ นะครับช่วงนี้ก็จะห่างบ้างแล้วนะครับ กระเป๋าหลวงตาไม่เคาะนะครับสาธุสาธุครับ
เดี๋ยวผมขอไปวัดถวายหลวงพ่อครับผม ขอไปถวายที่วัด
อ๋อ ท่านบอกว่าขอไปถวายที่วัดครับหลวงตาสาธุ
ครับสาธุสาธุ
สาธุครับ
ครับสาธุสาธุ ครับผม
สาธุครับสาธุครับผม
ครับผมสาธุสาธุ
อ่าคุณตาท่านขออนุญาตอ่าเอามาให้หลวงตาท่านได้เคาะแล้วขอไปถวายพระอาจารย์นะครับที่วัดนะครับสาธุครับหลวงตาท่านบอกนะครับ
ตายกไม่ไหวจับไว้ครับ
สาธุครับอ่าคุณตาวางไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ สาธุครับผมสาธุครับ สอนกันเลยนะพี่นะสาธุครับ หลวงตาท่านเหยียบแล้วคุณป้าเก็บได้เลยเด้อเก็บไปบูชาที่บ้านได้เลยนะครับอ่ะเก็บเอาเลยครับผมก่อนที่คนอื่นกลัวคนอื่นมาเหยียบนะครับอ่ะเราเก็บไว้ก่อน สาธุสาธุครับ สาธุครับ น้ำคันเมื่อกี้เป็นเงิน พี่เอาได้เลยครับหนึ่งขวดสองขวดก็ได้ไปเป็นน้ำมงคลนะครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะมีรถด้านหลังมารับนะครับครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้องเพื่อรับ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทางช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับฝากพี่น้อง อ่าสองช่องนะครับแล้วก็ช่องตั้มดั้มซิ่งด้วยนะครับให้พี่น้องดูให้ทั้งสองช่องนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ